大家好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรื่อง现在几点นะคะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ คลิปนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของหน่วยเวลานะคะ เรามาดูคำแรกค่ะ คำแรกคือคำว่าเตียน เตียน เตเอียนเสียงสามเป็นเตียน เตียน แปลว่าโมงหรือจุดค่ะ ตัวอย่างการใช้เตียนนะคะ เช่น 八点八点แปลว่าแปดโมงค่ะ ตัวอย่างที่สองก็คือ下午一点下午一点แปลว่าบ่ายหนึ่งโมงค่ะ下午แปลว่าตอนบ่ายใช่ไหมคะอีแปลว่าหนึ่งเตียนก็คือโมงนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะคือคำว่า分钟分钟ฟัวเอินเฟินจือองจง分钟แปลว่านาทีค่ะ คำว่านาทีในภาษาจีนนะคะ เราสามารถพูดแค่คำว่าเฟินอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ตัวอย่างค่ะ เช่น九点二十分钟九点二十分钟แปลว่าเก้าโมงยี่สิบนาทีค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ晚上三点五十四分晚上三点五十四分แปลว่าสามทุ่มห้าสิบสี่นาทีค่ะ晚上ก็คือแปลว่าตอนกลางคืนค่ะเตียนก็คือโมงเฟินก็คือนาทีนั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคือคำว่าเสี่ยว时เสี่ยว时ซีเอียวเสียงสามเป็นเสี่ยวชื่อเสียงสองเป็น时รวมกันเป็นเสี่ยว时แปลว่าชั่วโมงค่ะ ตัวอย่างค่ะ เช่น一个小时一个小时แปลว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะก็คือ三个小时三个小时แปลว่าสามชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างค่ะ เด็กๆสังเกตรูปนาฬิการูปนี้นะคะ เข็มยาวจะชี้ไปที่เลขสิบสองและเข็มสั้นจะชี้ไปที่เลขสาม <coughs> ตอนนี้เราใช้เวลาเป็นช่วงก่อนเช้านั่นเองนะคะ ก็คือเวลาตีสามนั่นเองค่ะ ตีสามนะคะ ภาษาจีนคือ三点三点แปลว่าตีสามค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่สองนะคะ รูปนาฬิการูปนี้ เข็มสั้นจะชี้ที่ช่วงเวลาเลขหกใช่ไหมคะ ส่วนเข็มยาวจะชี้ไปที่เลขแปดค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาเช้านะคะ ก็คือหกโมงสี่สิบนาทีค่ะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า六点四十分钟六点四十分钟วิธีการดูนะคะ ดูที่เข็มสั้นจะเป็นโมงใช่ไหมคะ เข็มยาวจะเป็นนาที เวลาดูนะคะ เข็มสั้นสมมุติมันชี้มาที่ช่วงเลขหก เราก็บอกว่าเป็นลิ่วเตี่ยน แต่ถ้าเข็มยาวชี้มาที่เลขแปด เลขแปดเวลานาทีของไทยก็คือสี่สิบนาทีใช่ไหมคะ ภาษาจีนก็เป็น四十分钟นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เลข เอ้ย เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบค่ะ ส่วนเข็มยาวชี้ที่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง ให้เราประมาณเอาเองก็ได้ค่ะ ในเวลานี้เป็นเวลาสิบโมงเจ็ดนาที สิบโมงเจ็ดนาทีภาษาจีนก็คือ十点七分钟十点七分钟ก็คือสิบโมงเจ็ดนาทีนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้ที่เลขสาม เป็นเวลาช่วงบ่ายก็คือบ่ายหนึ่งโมงสิบห้านาที ภาษาจีนคือ下午一点十五分钟สังเกตนะคะ เวลาตอนบ่ายคำนำหน้าจะต้องมีคำว่าเสี่ยวอู่เสมอนะคะ ถ้ามันเป็นบ่ายสองเราก็จะใช้เป็นเสี่ยวอู่เหลียงเตี่ยนค่ะ บ่ายโมงสิบห้านาทีนะคะ ภาษาจีนก็คือ下午一点十五分钟ต่อมาค่ะ อันนี้เข็มสั้นชี้ที่เลขสี่ใช่ไหมคะ เข็มยาวชี้เกือบถึงเลขสิบสอง มันก็คือช่วงเวลาบ่ายสี่โมงห้าสิบเก้านาที ภาษาจีนก็คือ下午四点五十九分钟下午四点五十九分钟แปลว่าบ่ายสี่โมงห้าสิบเก้านาทีค่ะ ตัวอย่างต่อมาเป็นช่วงเวลาใกล้ค่ำนะคะ ก็คือช่วงเวลาหกโมงเย็น สังเกตนะคะ เวลาถ้าเป็นช่วงหกโมงตรง สี่โมงตรงอย่างนี้ เราจะใช้แค่คำว่าเตี่ยนธรรมดาเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ หกโมงเย็น ภาษาจีนก็คือ晚上六点晚上六点แปลว่าหกโมงเย็นค่ะ ตอนเย็นหรือตอนกลางคืน เราจะมีคำว่าหวานช่างอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลข แล้วก็ตามด้วยเตียน ถ้ามีนาทีก็จะตามด้วยเฟินจงอีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นช่วงเวลาค่ำแล้วนะคะ ช่วงเวลาสองทุ่มยี่สิบห้านาที ก็คือเข็มสั้นชี้ที่เลขแปด เข็มยาวชี้ที่เลขห้านะคะ ภาษาจีนเราจะพูดว่า晚上八点二十五分钟晚上八点二十五分钟晚上ก็คือช่วงเวลากลางคืน八แปลว่าแปดเตียนคือโมง二十五คือยี่สิบห้า分钟คือนาทีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่ระหว่างเลขสิบถึงเลขสิบเอ็ด นั่นก็คือยังอยู่ในช่วงเวลาสิบโมงหรือสี่ทุ่ม แต่ตอนนี้คือช่วงเวลากลางคืนก็เลยกลายเป็นช่วงเวลาสี่ทุ่มนะคะ ส่วนเข็มยาวชี้ที่เลขเก้า สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที ภาษาจีนพูดว่า晚上十点四十五分钟晚上十点四十五分钟晚上十点ก็คือสี่ทุ่มนะคะ四十五分钟ก็คือสี่สิบห้านาทีค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เข็มยาวกับเข็มสั้นชี้ที่เลขสิบสองเป็นเวลาช่วงกลางคืน มันก็คือเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ เวลาเที่ยงคืนภาษาจีนก็คือหลิงเตี่ยน หลิงเตี่ยน หลิงแปลว่าศูนย์ เวลาเที่ยงคืนมันจะเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมคะ เขาก็เลยเรียกว่าหลิงเตี่ยนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้กันไปอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับตอนนี้เราชื่อขอลาไปก่อน 再见。